ผมเชื่อนะพวกคุณต้องเคยเจอกับสถานการณ์แบบนี้กันบ้างแหละ เกมที่เจอคู่แข่งที่เหนือกว่าทุกขุมกำลังจนคุณไม่รู้ว่าจะเอาอะไรไปสู้
The second chance, but the goalkeeper angry with himself.
เกมนี้เลยครับ นัดที่เอเวอร์ตันของผมต้องเปิดบ้านเจอกับแมนซิตี้ทีมที่ไม่ต้องพูดอะไรเยอะ เพราะมันโหดแบบทั่วโลกก็รู้ แล้วผมก็เลือกใช้แผน 4-3-3 Attacking เพราะคิดแค่ว่าแม่งจะเอาชนะก็ต้องบุกสิวะ ผมวางตัวไว้หมดแล้ว NDI จะลากเลื้อยอยู่ริมเส้น โอเบิร์กจะเลี้ยงหุบเข้าในใส่ไม่ยั้ง เบโต้เป็นหัวหอกที่คอยจบสกอร์ แต่พอเริ่มเกมจริง แม่งไม่ง่ายเลย 15 นาทีแรกซิตี้ดันสูงใส่ เราขึ้นเกมไม่ได้เลยสักทาง แต่พอโดนตัดบอล พวกมันโต้กลับแบบทันทีทันควัน เหมือนซ้อมมาพันรอบ แต่ถึงแม้ผมโดนกดหนัก เราก็ยังหาโอกาสได้บ้างจากการลากของโอเบิร์กแล้วยังไงรู้ไหมเรามีโอกาสขึ้นนำก่อนเลยจากจุดโทษ ผมให้เบโต้รับหน้าที่ยิง เราลุ้นกันทั้งสนาม แล้วหลังจากนั้นเกิดอะไรขึ้น ไม่อยากจะพูดเลย
1-0.
แต่ซิตี้แม่งสวนทันทีเลยครับ แล้วคนที่ลงดาบก็ไม่ใช่ใครที่ไหน เออร์ลิงฮาแลนด์ยิงแบบคมจัด ยิงแบบซาดิสจัด ความรู้สึกตอนนั้นคือกูจะรอดไหมวะ แต่เดี๋ยวก่อนเกมยังไม่จบแค่นั้น เพราะก่อนหมดครึ่งแรก มันมีจังหวะที่ทุกอย่างเปลี่ยนหนึ่งใบแดงของซิตี้จากจังหวะที่เบโต้หลุดเดี่ยว และจังหวะนั้นแหละที่ทำให้ทุกอย่างมันกลับมาเท่ากันอีกครั้ง ครึ่งหลังผมต้องเปลี่ยนแผนอีกครั้งให้ดูคูเล่เติมสูงกว่าเดิม ขยับเอาคาราสมาเล่นแบบมีอิสระเพื่อบุกใส่แบบเต็มกำลัง ใช้ความได้เปรียบที่เรามี แต่มันก็ไม่ง่ายเลย เพราะแม้ซิตี้จะเหลือแค่ 10 คน แต่แม่งก็ยังโต้กลับแบบน่ากลัวอยู่ทุกครั้ง ทีมผมต้องเล่นให้แม่น ต้องไม่พลาดเลย เอเวอร์ตันของผมจะบุกใส่แมนซิตี้ได้มากแค่ไหน จะโดนสวนกลับดับฝันอีกหรือเปล่า เกมนี้จะกลายเป็นฝันดีหรือฝันร้าย เดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังครับ2เกมล่าสุดของผมเนี่ยเรียกได้ว่าฟอร์มโคตรจะเข้าฝักเลย ชนะอาร์เซนอลไป2-0 ต่อด้วยฟอเรสต์ที่โดนเรายัดไป4-2 ถึงถิ่นเลย รวมกัน 2 นัดผมยิงไป 6 ลูก เกมรับก็เสียแค่ 2 ลูกเท่านั้น เฉลี่ยเกมละลูกเอง แต่ประเด็นคือกูฟอร์มดีขนาดนี้ไม่มีใครเอาขึ้นข่าวเลยเหรอวะ <laughs> ลูกเมียน้อยจัดๆยำวุ้นเส้น พอฟอร์มมันมาแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้จะกลัวแมนซิตี้ทำไม แล้วที่น่าจับตาเลยก็คือเกมนี้เราจะต้องเจอกับเออร์ลิงฮาแลนด์ที่ฟอร์มกำลังพีคสุดๆ ตอนนี้เป็นดาวซัลโวร่วมของลีกคู่กับคริสวูด แต่เอาจริงๆนะคริสวูดมันก็ไม่ได้โหดอะไรมากนะ เกมนี้แมนซิตี้มาในแผน 4-3-3 Holding แท็กติกที่ใช้คือทีกีตาก้าที่มีการต่อบอล speed ไปแดนหน้าเร็วกว่าลิเวอร์พูลและอาร์เซนอลที่เราเจอมานะ จุดที่น่ากลัวที่สุดของแผนนี้มันคือจังหวะสุดท้ายที่ซิตี้จะหาช่องว่างระหว่างแนวรับเรา แล้วก็จะแทงทะลุมาให้พวกตัวจบคมๆอย่างฮาแลนด์และโฟเดนจบสกอร์พอเราเสียบอลปุ๊บซิตี้จะเข้ามา press เร็ว 3-5 วินาทีเท่านั้น แต่ซิตี้ที่มีค่าพลังสูงทุกตัว มันจะส่งบอลกันคมกว่าทีมอื่น ทุกคนจะขยับแทบจะพร้อมกันทั้งหมด เกมนี้เลยต้องเล่นให้ละเอียดสุดๆ นัดนี้ผมเลยวาง 4-3-3 Attacking เต็มระบบต่อบอลสั้นเคลื่อนที่ไว บุกใส่มันตั้งแต่นาทีแรก บอกเลยว่าโคตรจะเสี่ยง เปอร์เซ็นต์แพ้ทะลุ 80% เลยถ้าเล่นแผนนี้ แต่จากประสบการณ์ที่ผมเคยเจอแมนซิตี้มา ยิ่งผมอุดเท่าไหร่ มันยิ่งมีพื้นที่เข้าทำประตูหลากหลายขึ้น ตัวรุกในเกมนี้ผมจะมีถึง 6 คน และผมจะเติมแบ็กซ้ายขวาอีก รวมๆแล้วผมจะใช้ตัวบุกถึง 8 ตัวจัดหนักใส่แมนซิตี้เลย Key Attacking ของผมวันนี้คือ 3 ตัวป่วนหลัก NDI Beto Oberg หน้าที่ของพวกเขาไม่ใช่แค่ยิง แต่คือเข้าไปกวนตีนกองหลังแมนซิตี้ให้เสียจังหวะ ดึงฟาวให้ได้ ดึงใบเหลืองให้มากที่สุด ถ้าเราล่อให้แมนซิตี้ได้ใบแดงสักใบ คือคุ้มจัดๆแล้วแผนนี้ แม็กนิวกับฮาริสันสองคนนี้ต้องสอดขึ้นมาหาจังหวะยิงให้ได้ด้วยตัวเอง ตรงแดนกลางผมจะใช้อัลคาราสเป็นจุดพักบอลให้วิ่งขึ้นวิ่งลง พาบอลขึ้นจากหลังไปหน้าและคอยประสานกับปีกกับกลางให้ลื่นที่สุด ที่เด็ดของผมอยู่ที่ฝั่งขวา ผมเอาดูคูเล่มาเล่นเป็นแบ็คขวาแบบวิงแบ็ก support เพื่อเปลี่ยนเป็นพี่เลี้ยงให้กับโอเบิร์กที่ speed จี๊ดสุดในทีม และเป็นคนพาบอลหนี press จากแดนหลังของซิตี้ เพราะค่าพลังจ่ายบอลของดูคูเล่มันดีกว่าแบ็คธรรมดาแน่นอน 15 นาทีแรกผมจะเริ่มบุกใส่แมนซิตี้ก่อนเลยแบบไม่รอช้า สิ่งที่ผมเน้นก็คือส่งบอลไปให้ NDI กับโอเบิร์กให้ไวที่สุด 2 คนนี้ถ้าหลุดได้สร้างความวุ่นวายให้กองหลังแมนซิตี้แน่นอน โดยเฉพาะ NDI มีเป้าหมายชัดเจนคือดวล1ต่อ1ให้ชนะแบ็กฝั่งตรงข้ามได้ เป้าหมายหลักของช่วงนี้คือขโมยยิงจังหวะแรกให้ได้ ถ้ายิงได้โมเมนตัมของทีมจะมาทันที
Here's how Everton line up.
โอ้ ตายแล้ว
Well, they're going to play with two wingers here, but I'm just a little bit worried that the centre forward could become isolated.
เดี๋ยวเรา ต้องดวลแบบนี้ไป เรื่อยๆแหละ ซิตี้ มันโต้กลับเร็วมามีโฟเดนอยู่ทางขวาครับขึ้นมาเร็วมาก
Therefore, the midfield players need to get forward as much as possible in this 4-3-3 shape.
ครับทาคอบกี้ต้องบังไว้ฮาแลนด์มัน วิ่งมาแล้วเห็นหรือเปล่าเฮ้ย โฟเดนหักมา
Oh, it could be in here, Stuart.
เกือบจะโดน
Oh, a save right out of the top drawer.
โฟเดนยังมาต่อครับ จังหวะนี้
Super stop.
เปิดมาทางฝั่งนี้แล้วยิงอีกที
Real chance. Well, a wild swing at the ball in the end.
5 นาทีแรกก็ เดือดแล้วโฟเดน
That was what it. Well, he says that not alone.
ขึ้นมาเปิดโค้ง มาทางนี้หม่ง
And it's played into the centre. Very much run of the mill as saves go.
แม่ง 5 นาที 10 นาทีนี่บุกกูจังเลยเดี๋ยวกูไปมั่งละบอลไม่ถึงฮาริสัน ครับ
Will the keeper have to pay the price for that mistake?
ซิตี้กลับ มาอีกทีแจ็คกิลิตแล้วมีฮาแลนด์มาทางนี้แล้วยิงลูกนี้
Gives it a go.
พิกฟอร์ดมาเซฟ แต่เอาเข้าจริงพอเกมเริ่มจริงแม่งกลายเป็นว่าเกมรับผมแทบไม่มีเวลาหายใจ จะต่อบอลจากกลางก็ไม่ได้โดน press สวนจนเคลื่อนที่ไม่ทัน สุดท้ายต้องเปลี่ยนแผนกลางอากาศเลย หันมาเล่นโต้กลับแทนแต่แปลกนะ พอเล่นโต้กลับบ่อยๆ มันเริ่มจะเข้ามือขึ้นมาเฉย บอลสวนเริ่มไหล NDI กับโอเบิร์กเริ่มเจอช่องซิตี้จากที่กดเราอยู่กลายเป็นต้องถอยมาคอยรับแทน แล้วมันก็เกิดขึ้นจริงหนึ่งจังหวะที่โอเบิร์กลากหลุด โดนดีแอดเข้ามาเสียบในกรอบเขตโทษ กรรมการเป่าให้จุดโทษทันที ดูคุเล่ไป support โอเบิร์กครับ ขึ้นมาที่โอเบิร์กจ่ายมาที่เบโต้เข้าไปตรงกลาง
Beto.
โอเบิร์กมันต้องวิ่ง inside forward นะ เข้าไปเข้าไปเข้าไปข้างใน เออสวย แล้วจังหวะนี้เอาหลุดเลยครับ จังหวะนี้มาแล้วโอ เบิร์กหลุดมาต้อง
He's left his marker to do it.
ยิงให้ได้แล้วเอ้าโดนเสียบ <laughs>
Penalty is given.
จุดโทษครับท่านผู้ชม
The referee right on the spot,
เรา ได้จุดโทษครับ
and now a chance for them to take the lead here.
นาทีที่ 16 อากาลาดแม่ง ตบมือใหญ่เลย
And it's also going to be a booking.
อู้นี่ครับ
Well, he's absolutely right.
ลูเบนดี แอสไม่
It's a penalty and a yellow card.
ไหวครับ เอาโอเบิร์กไม่อยู่จุดโทษแล้วใครจะยิงวะเนี่ยของกูเดี๋ยวหาดูก่อนอ๋อผมตั้งเบโต้ไว้ มา เบโต้ มาลุ้นกันหน่อยว่าจะยิงเข้าไหม ยิงนำไปเลยจังหวะนี้ กดมา ที่เบโต้ผมไปแล้วจังหวะนี้
Best to make it 1-0.
โอ้ชนเสาอี
Oh, off the post, still alive.
เวนเลยโอ้โหแม่ง
Just the clearance that was needed.
เอ้ย อะไรวะเนี่ย
He's very adept at protecting the ball.
โอ้ แล้วจังหวะนี้ซิตี้แม่งสวนเร็วเลยครับมาที่แจ็คกิลิ
Grealish.
ตออกมาที่
Good vision. Can he get onto this?
ฮาแลนด์เอาไงวะสมาธิไม่มีแล้วยิงลูกนี้พิกฟอร์ดเซฟไปแล้วโอ้โห
Got hold of it. Oh, and he finds a way the second chance.
แม่ง <laughs> พูดไม่ถูกเลยครับ
But the goalkeeper angry with himself here.
โอ้ จังหวะนี้แม่งหนังชีวิตจัดๆเลยครับท่านผู้ชม จากเราจะได้จุดโทษนะ
Well, here it is again.
แล้วผม
And I don't think it's good enough from the goalkeeper.
โดน ซิตี้โต้กลับมาครับโอ้โห
You have to say that. He stood it right into the danger zone, and at this level, you're always going to be punished.
ฮาแลนด์แม่งยิง ซาดิจิบหายยิงอัดจังหวะแรกแล้วแม่งอัดจังหวะ2ต่อ โอ้เราโดนซิตี้ขึ้นนำเลยครับ <laughs> ลิ้นพันเลยกู โอ้ จากจะขึ้นนำนะครับกลายเป็นโดนนำทั้งนั้นครับดราม่าชิบหายแล้วฮาแลนด์แม่งยิงเราด้วยโอ้โหหลังจากโดนบุกยับในช่วงต้นเกมและโดนสวนกลับจนเสียประตูผมเริ่มรู้เลยว่าถ้าเรายังเล่นเร่งแบบเดิมอยู่มีหวังโดนเพิ่มแน่ๆเลยต้องรีเซ็ตจังหวะใหม่ทั้งหมดผมให้แดนกลาง3คนเริ่มจับจังหวะบอลสั้นๆเล่นแบบไม่รีบให้ต่อบอลกันนิ่งๆครองเกมไว้ก่อนเพราะพอ press ไม่สำเร็จบ่อยๆมันจะเริ่มหงุดหงิดแล้วพวกมันก็จะเริ่มเปิดช่องให้เราจริงๆด้วยฮาแลนด์มันกลับมาที่ทาง ซ้ายอีกแล้วนะ
City move it forward with purpose.
มันลงมาเอาบอลแล้วโอ้โหชิงมาลูกนี้แล้วพิกฟอร์ด
Real chance.
เซฟได้ครับ
Punched away to safety.
ไปเลยอาคาลัสลูกนี้ NDI เอาละ 1-1 ได้แล้วครับจังหวะนี้โอ้โห
He thwarted the attack illegally, and perhaps a card is forthcoming.
เลวิส <laughs> หัว ร้อนเลยสิมึง ลูกนี้ NDI เราดวล 1-1 กับเดวิดมาตลอดเลยนะครับ และจังหวะ
Well, the referee not messing about.
นี้มันชนะไง
He's cautioned him.
พอชนะเรา
Well, it had to be a yellow card, and he knew it was coming.
ก็ทำให้ แมนซิตี้โดนใบเหลืองนะ NDI แอบเจ็บนิดๆนะครับแต่ไม่เป็นไรครับมันตามแผนเลยนะนี่ตามแท็กติกจัดๆนะครับ จี้ จนมันหัวร้อนไปเองนะครับเป๊ปก็
Well, he can't believe that decision. He's not happy at all, is he?
ตบมือดีใจอะไรของมึงวะ
Then
มาที่โฟเดนจังหวะนี้เอาแม่งไม่ออกอีกพลัง แม่งล้นจัดฮาแลนด์เข้ามาตรงกลางแล้วยิงลูก
on to Silva.
นี้พิกฟอร์ดเซฟอีกทีครับฮาแลนด์มึงไม่ต้องมามองของกูเดี๋ยวก่อนเคลียร์ออกไปก่อนโอ้โหแม่ง
Now, who can he pick out? And the keeper deals with the danger.
พยายาม จริงๆเนี่ยจะยิงประตูกูเนี่ยไมโคเลนโก้มาทางนี้ครับขึ้นไปที่ข้างหลังแล้ว
Dangerous looking attack.
NDI ว่างแล้วเลวิสแม่งไม่ค่อยกล้า เข้าไปเลาะขึ้นไป
Looking for a teammate.
<laughs> เอาละซิตี้แม่งเริ่มแหยงแล้วครับ
Corner to Everton, and a goal here would.
<laughs> ที่นิโก้เราบีบเพสไม่ได้ครับซิตี้มาแล้วเลวิสมันขึ้นมาที่ฟิลฟอร์ เดน
Well, I'm hearing a goal has gone in in the Palace match.
มันโตกลับแล้ว ระวังมาจังหวะนี้โอ้โหแล้วโอเบิร์กมึงอยู่ข้างหลังและไม่มีกองหลังด้วยจิบหาย
Alex Scott will tell us all about it.
จังหวะนี้เอาไงมาตรงนี้
Oh, jumping in. They're in a great position here.
สวยไปแล้วเอาทากบกี้ทำอะไรเนี่ยโอ้โหเกือบโดนฮาแลนด์
Oh, the goalkeeper inspired.
โอ้โหทาคอบกี้ผม นิ่งเกินไปครับโดนฮาแลนด์ฉกไปยิงแล้วยังดีนะครับที่พิกฟอร์ดมันช่วยเซฟ เป๊ปยิงก็ไม่ไหวแล้วแม้ว่าเราจะเริ่มตั้งเกมได้ดีขึ้นจังหวะการขึ้นเกมเริ่มมีให้เห็นแต่ซิตี้แม่งเหมือนไม่สนใจอะไรเลยจังหวะโต้กลับของพวกมันนี่บอกได้เลยว่าเออร์ลิงฮาแลนด์แม่งคือปัญหาชีวิตจัดๆไม่ว่าจะจ่ายบอลให้มุมไหนหรือ cross บอลจากฝั่งไหนมันวิ่งมายิงทันตลอดแต่นั่นแหละเกมนี้ผมก็มากับโชคเหมือนกันผมโต้กลับไวและเป็นเบโต้ของผมที่โดนเสียบกลางสนามจนซิตี้โดนใบแดง เล่นเปิดขึ้นมา ลูกนี้โหม่งไปได้ครับ
Let's see about the delivery.
เบโต้กลับ
Took a really smart piece of defending to stop them.
มาแล้ว ชิ่งมา ให้กับ NDI เบโต้เติมขึ้นไปตรงนี้แล้วแฮร์ริสันจับบอลมี
Well, the conditions look pretty good for the counter-attack.
เบโต้วิ่งไกลๆฝั่งนู้นไปแล้วครับเบโต้ผมมาแล้วครับลูกนี้หลุดดาราพิษลง อย่างนี้
Now, was that the denial of a goal-scoring opportunity?
จังหวะสุดท้ายแบบนี้ยังไงครับท่านผู้ ชม
It falls on the referee to decide.
กรรมการว่าไง ใบแดงครับมึ
And I think that's one we could have called from 5 miles away, Stuart.
งยัว บอยทีเจ มึงโดนใบแดงเลย <laughs> โอ้ลูกนี้
Clear red card offence.
เบโต้บอกกูยอมเจ็บขาเพื่อ
He's obviously got very good eyesight, but no doubt about that.
ได้ใบแดงใบนี้นะครับ
He stopped the goal-scoring opportunity there.
โอ้
He had to go.
ผมไม่นึกว่าผม จะได้
I had my eyes tested last week, I'll have you know.
ทำให้ ซิตี้โดน ใบแดงขนาดนี้นะครับเปลี่ยนแท็กติกเลยสิมึงเป๊ ป
A change in the offing for City.
<laughs> โลก เลย โอ้เอากิริตออกไปด้วยนะครับตัวลุกออกไป1ตัวแล้วมึง ผมก็ต้องยอมรับเลยครึ่งแรกฮาแลนด์มันเป็นปัญหาชีวิตที่เราหลีกเลี่ยงไม่ได้จริงๆแต่ตอนนี้เราได้เปรียบตัวผู้เล่นแล้วเราจะต้องเอาประตูคืนมาให้ได้ ผมขยับแท็กติกให้เอาคาราสมาเล่นเป็น shadow striker ดันดูคูเล่ให้เป็น attacking wing back แบบเต็มตัวเท่ากับตอนนี้ผมมีตัวลุก 100% ถึง 8 ตัวเอาแม่งให้ตายกันไปข้างหนึ่งแต่จังหวะนี้ซิตี้เกมรับแม่ง ยืนกันโคตรดี
Well, someone has scored in one of the other games.
เลยนะครับแล้ว ดูจังหวะต่อบอลนะครับ
Let's find out exactly who from Alex.
คีตาก้าของ ซิตี้ นี่ 10 คนนะมึงยังต่อบอลโชว์กูขนาดนี้ เรา
Alex, thank you very much.
คืนมาที่แฮร์ริสันครับ จ่ายไปที่โอเบิร์กเบโตวิ่งข้างหน้าโอเบิร์กไปคนเดียวเลยไปคนเดียวเลยจี้เอเก้เยอะๆเอ้าแล้วเอเก้มึงพวดขนาดนี้โอเบิร์กหลุดขึ้นมาตรงนี้ไม่มีมุมแม่งบังดิแม่งบังโคตรดีเลย
There's been a goal there, Alex.
มาที่อัลคา ลัสจ่ายมาให้กับแม็กนิวมีแมคโคเลนโกอยู่ข้างล่างนะครับเบโตเอาไง <laughs> ผิวจัด เอดีไอแมคโคเลนโกไปเอาแล้วครับเข้าถึงเส้นหลังแล้วจังหวะนี้เบโต้แม่งไม่มีมุมให้เปิด ยังเหนียวอยู่บีบขึ้นมาดิเบเวตเอ้ย เอา
Needs to tread carefully.
พวดช่วยกันบีบช่วยกันบีบเบเวตมาไล่ข้างบนเลยมาไล่เลยสวยลูก นี้มาแล้วครับจังหวะนี้
Well, there's an example of how to press high up.
เอาคาราให้กับโอ เบิร์กหลุดมาแล้วจังหวะนี้กูกัดฟันแล้วโอ้
And threading it through. And charging through.
โหไม่ได้ครับ
Palmed away by the keeper.
<laughs> เบโต้ตาม มาครับยังไม่จบแค่นี้แล้วเอ็นไอโอ้โหซิตี้แม่งเคลียร์จัดเลย ถ้าสองเราเก็บได้ครับแฮร์ริสันบุกต่อครับต่อเนื่องแล้วแม็กนิวเบโต้พลิกลูกนี้มันยังไม่ทันเข้าเลย
McNeil.
เบโต้มึงพลิกแล้ว
And a good challenge to bring that attack to an end.
อู้หายใจไม่ทันจริงๆ โฟเดน มามี
Well, Everton have to keep going here.
ฮาแลนด์อยู่คนเดียวข้างหน้าครับทา คอฟกี้เข้าไปคุมครับทาคอฟกี้
So close to getting the equaliser there.
จังหวะ
It was a brilliant save by the keeper.
ฮาแลนด์ หลุดแล้วเฮ้ยมันยิงแล้วดีนะ มันยิงขวาไม่ถนัด
Erling Haaland!
แล้วมันซ้ำอีกดีแล้วลูกนี้เกือบปากโอ้โห
Keeper did his job to begin with. And that's a very good parry.
ถึงกับกรี๊ดเลยครับท่านผู้ชม ผมใช้กุณสันลงมาเล่น false nine คอย build up บอลแดนหน้า ผมต้องเปลี่ยนเอาอัลคาราสที่วิ่งขึ้นลงทั้งเกมออกเพราะว่า stamina หมด เอาดูคูเล่ขึ้นมาเป็น shadow striker แทน แอชลีย์ยังจะมารับหน้าที่ CM และให้ฮาริสันเข้าไปเล่นตำแหน่งปีกขวาที่ถนัดเป้าหมายช่วงนี้คือจะใช้ค่า Attack Possession ของดูคูเล่และฮาริสันให้เป็นประโยชน์ในการหาพื้นที่ว่างในสนาม ไปขึ้นมาที่แพทเทอร์สัน
Nathan Patterson.
แทงทะลุมาที่แฮร์ริสันโอ้โหยืนตำแหน่งดีจัดครับกุณสันดึงเอเก้เข้ามาดิกุณสันพลิกพลิกพลิกแล้วจ่ายให้ได้
Good idea.
ไปแล้วครับแอนดี้ยัง วิ่งโคตรเต่าเลย ถ้าเป็นตัวอื่นนี่ทันแล้วขึ้นแล้วเราต้องโก้ดูคูเล่กับกุณสันนี่เล่นร่วมกันแม่งโคตรจะ ละมุนเลยนะครับ กุณสันเล่น false nine โคตรดีเลยนะเด็ก academy ตัวนี้ใช้ได้เลยนะครับ ลูกนี้มานะครับกุณสันจ่ายมาให้กับแฮร์ริสัน ขึ้นไม่ได้แล้วมีแพทเทอร์สันมาอีกทีครับสันหมด <laughs> มาอีกทีแพทเทอร์สัน ตบเข้ามาได้โอ้โห ซิตี้แม่งก็เคลียร์จัดๆลูกนี้ แม็กนิวโอ้ตันครับเข้าตรงกลางไม่ได้แล้วออกมาแล้ว มีฮาแลนด์อยู่คนเดียวเก็บฮาแลนด์แม่งดิเก็บดิเก็บดิ โอ้โห ทาคอฟกี้แม่งก็เถื่อนเลย จอมโหดเอเวอร์ตันของแท้ ผมที่บุกแมนซิตี้อย่างหนักแต่ก็ยังทำประตูไม่ได้เลยเกมรับซิตี้พยายามป้องกันแบบสุดกำลังไม่มีช่องให้เจาะง่ายๆเลยแต่ความชิบหายเกือบมาเยือนจังหวะนี้ซิตี้เล่นเกมสวนกลับแล้วเควินเดอบรุยยิงลูกนี้นึกว่าจะหายซะแล้วขึ้นมาที่ฮาแลนด์ออกมาที่เควินเดอบรุย ฮาแลนด์มีอยู่2คน3คนขึ้นมา เบรนโดให้กับฮาแลนด์โอ้โหแล้วมีช่องที่เควินเดอบรุยยิง ภาพตัดเลยครับ <laughs> เครื่องผมภาพดำเลยครับเกือบจะไว้อะไรซะแล้วกู แต่สุดท้ายแล้วความพยายามของผมก็สำเร็จจนได้ผมโต้กลับมาทางแฮร์ริสันที่ยังมี stamina เหนือเอเก้ที่โดนบททั้งเกมหลุดเข้าไปยิงตีเสมอได้สำเร็จเบรเวตคืนมาที่แจ็คแฮร์ริสันครับ กุณสันลูกนี้ดึงเอเก้เข้ามาเหมือนเดิมแล้วก็จ่ายให้กับแฮร์ริสันมาและดวล1-1กับเอเก้เอามึงไม่ทันแล้วแฮร์ริสันก็มาลูกนี้ต้องได้ประตูแล้วจังหวะนี้เรียบร้อยครับท่าน ผู้ชมโอ้โห ตีเสมอได้สำเร็จแล้วครับโอ้1-1จนได้ครับ ความพยายามมาทั้งเกม <laughs> โอ้ยามุนเส้นรีบวิ่งมาเลยครับหัวมึงเด่นจัด โอ้ท่านผู้ชมครับ เกมนี้แม่งดราม่าจัดๆเลยนี่ขนาดอยู่ในเกมยังตื่นเต้นขนาดนี้เลยนะครับนี่ไปอยู่ในสนามจริงมันจะขนาดไหนวะเนี่ย โอ้แจ็คฮาริสันจังหวะนี้เอเก้มันโดนบทมาทั้งเกมแล้วครับแล้วฮาริสันเรายัง stamina เหลือเยอะกว่านะครับลูกนี้เลยเลี้ยงเข้ามาแบบง่ายๆเลยนะครับ อู้ซิตี้มันก็ยันเรามาทั้งเกมเลยนะครับเรามาได้ประตูชัย ประตูตีเสมอดิในนาทีที่89ชัยเลยก็ได้นะ <laughs> โอ้โหโคตรดีใจเลยครับท่านผู้ชม
So back underway following the equaliser.
อู้ สุดจัดๆนัดนี้มีทั้งดราม่ามีทั้งครบรสเลยครับ
Stones.
ประตูอาจจะมีไม่เยอะนะครับ แต่ เรื่องราวมีเยอะจัดๆเลย
Gonzalez.
อู้แล้วซิตี้มึงก็
And City on the front foot near the end of this contest.
มาที่ฮาแลนด์มึงไม่ หยุดใช่ไหมฮาแลนด์เนี่ย
Still level here.
<laughs> เฮ้ยแมนซิตี้เกมนี้มาโหดจริงเล่นยังกับมีครบ 11 คน แต่ทีมของผมก็ไม่ได้ยอมง่ายๆเหมือนกัน เราสู้กันยันนาทีสุดท้ายและสุดท้ายแฮร์ริสันก็ยิงประตูเสมอได้สำเร็จ ผลเสมอ 1-1 เกมนี้อาจไม่ได้สวยหรูแต่มันคือแต้มที่มีคุณค่ามหาศาลมาก ไม่ใช่แค่พอเราแบ่งแต้มจากทีมระดับท็อปได้นะ แต่เพราะเราพิสูจน์ได้ว่าตอนนี้เอเวอร์ตันชุดนี้ไม่ได้กลัวใครหน้าไหนทั้งนั้น
Have you got time for a few questions?
การที่สีลมสนุกไหมคะปีนี้ แน่นอนครับเป็นปีที่สนุกมากผมได้กระเป๋าสตางค์นักท่องเที่ยวมาเยอะเลย มึงถามอะไรเนี่ยขอจริงจังหน่อยได้ไหม